เย็ดเย็ดเย็ดโอ้อ๋ออ๋อเงียนไม่ลุกโอเคเอาละครับวันนี้ก็อยู่ผมใน ARNIE TH นะครับนะและในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Bullet Echo กันเองครับนะ ซึ่งโอ้โห แม่งกูบอกเลยว่ากูไม่รู้ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูบ้างนะ คือกูหายไปจากการทำ YouTube ไปประมาณแบบพวกไอกูก็ลงคลิป short อยู่นะ แต่ลงไปนานนั่นแหละล่าสุด แต่ว่าคลิปล่าสุดที่เป็นวิดีโอยาวเนี่ยก็คือกูทำคลิปอะไรแบบว่าร้องเพลงส่งงานครูใช่ป่ะเออถ้ากูจะไม่ผิดซึ่งกูทำไปเมื่อหลายล้านปีก่อนนะแม่งจะสองเดือนแล้วไอ้เหี้ยที่กูไม่ได้เข้ามา สานต่อภารกิจ YouTube กูเลยนะเออซึ่งตอนนี้กูกลับมาแล้วเว้ยและตอนนี้กูว่าปิดเทอมแล้วหนึ่งรอฟังผลสอบมานะก็คือกูเพิ่งสอบเสร็จเมื่อไม่นานมาเนี้ยอืม นั่นแหละ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยจะมีอยู่เขาเรียกว่าอะไรอะมีบางท่านที่เป็นคนดูของช่องกูที่เขาจะขอให้กูทำ Granny Chapter ทูตั้งนานแล้วนะอืม แล้วก็ขอมาตลอดเลย ซึ่งโอเคเดี๋ยว Granny Chapter ทูผมจะทำคลิปหน้าแล้วกันนะเออไอที่ผมมาอัดคลิปในวันนี้นี่คือไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะว่าแบบปิดเทอมแล้วถึงมาอัดได้นะ ไม่ใช่จริงๆกูอัดคลิปตอนไหนก็ได้เว้ยแม้แต่ตอนเรียนกูก็อัดได้แต่ว่าแบบ คือกูขี้เกียจว่าง่ายๆอืมขี้เกียจแล้วก็ค่อนข้างจะหมดไฟแล้วก็ไม่รู้อยากจะทำอะไรคือเหมือนไม่อยากจะทำอะไรต่อแล้วอ่ะอืมคือเหมือน กูกำลังจะคิดว่ากูขี้เกียจทำ YouTube อ่ะเออว่าง่ายๆอะเนาะแต่ตอนนี้ผมก็ทำมากลับมาทำคลิปอีกแล้วเออ ซึ่งแบบว่าบอกเลยว่าที่สาเหตุที่ผมมาทำคลิปนี้เนี่ยทุกคนก็จะรู้แหละถ้าเห็นปกคลิปกับชื่อคลิปของผมอะคือ ผมนั่งเล่น Bullet Echo อยู่เว้ยเมื่อกี้แล้วเนี่ยคือผมก็เนี่ยคือผมปลดล็อกไอ้เคีย Ramsay มาเว้ยคือเพิ่งปลดเปิดกล่องปลดล็อกมาสดๆร้อนๆในไอ้กล่องส้มเนี่ยที่ชนะสามตาแล้วจะเปิดได้เนี่ยอืมนั่นแหละผมเปิดได้ Ramsay เลย คืออันที่จริงผมก็นั่งเล่น Bullet Echo นั่งเล่นทุกวันเลยนะครับนะเออที่นั่งเล่นทุกวันนี่คือผมมีความหวังอย่างหนึ่งก็คือหวังไอ้เฮียเนี่ยแหละเออหวังปลดล็อก Ramsay เว้ยเพราะว่ามันมานานแล้วล่ะตัวเนี้ย แล้วผมเห็นคนอื่นเขาเล่นแบบว่าโอ้โหกด skill อาละวาดอ่ะเออ rampage rampage แปลว่าอาละวาดนะอืมคือแม่งวิ่งอาละวาดไปทั่ว map แล้วไปชนไปควิดคนอื่นเขากระเด็นอย่างเงี้ยแล้วแบบยิงปืนกลยิงปืนร้อนอย่างเงี้ยแล้วแบบเราต้องมานั่งกดเอ่อ cooling spray อ่ะเออสเปรย์แบบว่าลดอุณหภูมิปืนอ่ะเออนั่นแหละคือแบบ คือผมอยากจะรู้ความรู้สึกของคนที่เล่น Ramsay เว้ยเออคือกูเห็นคนอื่นเขาเล่นแล้วแม่งน่าอิจฉาชิบหายเลยเอออยากรู้ความรู้สึกว่าแบบเวลาเล่นมันสะใจมันมันแค่ไหนมันหนุกขนาดไหนวะตัวแม่งอ่ะเออ คือกูรู้แค่ว่าตัวมันโหดเว้ยแต่กูอยากรู้ว่าแบบประสบการณ์ลองกับมือตัวเองจริงๆมันเป็นยังไง ซึ่งผมเพิ่งปลดล็อกมาเว้ยอืม คือยังไม่ได้อัพกงอัปเกรดอะไรเลยเว้ยอืม ยังเป็นระดับ mythic คือ Ramsay เนี่ย เริ่มต้นมาจะเป็นระดับ mythic นั่นเองสีส้มนะสาย Overheat Machine Gun กลุ่มของ Pyro นั่นเองกลุ่มไอ้แก๊งเสื้อเหลืองอ่ะเออ นั่นแหละไม่ต้องอธิบายอะไรมาก skill ก็ยังไม่ได้อัพทั้งหมดเลยนะเออ ability เนี่ยคือผมไม่ได้อัปเกรดอะไรทั้งนั้น ตอนนี้ผมก็เออใช่จริงๆ จะบอกว่านานแล้วล่ะที่ผมเอ่อ <laughs> อัปเกรด ARNIE จะเป็น ดี วาย นะครับนะ ดี วาย ARNIE นั่นเอง ซึ่งเป็นความน่าภาคภูมิใจมากเว้ยลูกพี่กูแม่งตัวแม่งตึงจริงๆ เดี๋ยวขอโชว์โปรไฟล์ให้ดูเลยเออ คือเพิ่งทำคลิปกลับมาทำคลิปเนี่ยแบบมันจะต้องมีเปิดเอ่ออะไรด้วยก่อนใช่ไหมล่ะก่อนจะเข้าเนื้อหาคลิปที่แบบจะไปเล่นจริงๆอะเนาะ นี่ครับ อ่า เล่นมา สี่พันสามร้อยสิบเจ็ด ตา แล้วก็ ฆ่าคนไป แปดพันหกสิบเอ็ด คนนั่นเอง เปอร์เซ็นต์การชนะ สามสิบแปดจุดสามเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ชุบไป สองร้อยสิบสี่ ครั้งนั่นเองอ่ะฮะ ก็ตามนั้น อืม ซึ่งนั่นแหละวันนี้ผมจะมาเล่น Ramsay ให้ทุกคนดูเว้ย เออ เพราะผมเชื่อว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ย หลายๆคนน่าจะยังไม่ปลดล็อก หรือบางคนอาจจะปลดล็อกแล้วนะ ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ของผมเพิ่งปลดล็อกวันนี้ไง อืม สดๆร้อนๆเลย เออ นะ แม่ง แล้วก็เพิ่งจะกลับมาอัดคลิปสดๆร้อนๆเหมือนกัน นั่นแหละ ทีนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูเลย อ๋อ มีให้ติดตั้งโดรนด้วย โอเค โดรนผมมีอันเดียวอะ Med Pro นะครับ Med Pro และแน่นอนผมก็จะใส่อันนี้ให้มันอยู่แล้วด้วย เพราะว่า Med Pro มันเป็นฮิว เอ้ย <laughs> เป็นฮิว เออ ก็ถูกแหละ เป็นโดรนช่วยยิงที่มีความสามารถในการฮิวเลือดนั่นเอง ในคนที่อยู่ในรัศมีวงเขียวของมันนั่นเองครับนะ เออ ถ้าเป็นของกาดเนี่ย มันจะเป็นแบบว่ากดแบบว่าติดตั้งระเบิดใช่ไหม แล้วก็ตัวมันเองก็ยิงรัวอึดด้วย เออ ก็โอเคแหละ แต่ผมส่วนตัวผมชอบ Med Pro นะ แต่ว่าตัวอื่นๆนี่ยังไม่ปลดล็อกเลย แต่ไอซีนิตเนี่ยผมไม่อยากได้นะ แม่ง แม่งตัวแม่งปัญญาอ่อนนี่เหี้ย คือมันเหมาะกับโหมดทีม ซึ่งผมเป็น solo player ไง เออ King of the Hill ล้วนๆเลย แล้วที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดแบบมีเพื่อนในเกมผมคนไหนที่เชิญผมแล้วผมปฏิเสธหมดเลยเนี่ย ก็คือขออภัยด้วยนะครับนะ ขอโทษจริงๆ คือผมไม่อยากเล่นโหมดทีมมันเอง คือผมเป็น solo player ไง ชอบ King of the Hill คือมันเล่นแล้วดีต่อใจกูไง กูแบบว่าไม่อยากเล่นแบบหลายคน อืม มันน่าเบื่อ คือมันอะไรอะมันยืดเยื้อด้วย ผมเลยแบบชอบเกมไวไง มา นี่ เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย เกียร์ก็ไม่ใส่ ability ก็ไม่อัพ กูเล่นสดๆ ไป กูอยากรู้ อยากรู้ความรู้สึกของคนที่แม่งเล่นน่ะ เออ ว่าแบบมันจะรู้สึกแบบสนุกสนาน มันมันขนาดไหนวะตัวแม่งอ่ะ เออ ผมอยากปลดล็อกมาตั้งนานแล้ว ไอตอนเปิดกล่องนี่ก็ภาวนายุ้นลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยว่าจะปลดล็อกไหม แต่ตอนที่ผมเปิดมันเนี่ย คือผมเปิดกล่องแบบไม่ได้คิดอะไรเว้ย กดรัวๆ กดข้ามผ่านไปเลยจู่ๆแม่งกูเห็นเหี้ยอะไรหน้าส้มๆวะ ไอห่า Ramsay นี่เอง โอเค ที่กูรู้อย่างหนึ่งคือวงเดินมันจะกว้างมากเว้ย กว้างกว้างตั้งห้าร้อยอ่ะ คือแม่งวิ่งไปไหนใครเขาก็รู้หมดว่ามันอยู่ไหน โอ้ หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ๊ยเหี้ยอ๋ออ้าวไอสัตว์ โอ้โห เจริญเลยกู เน็ตกากไม่พอแล้วยังเจออะไรที่มันแบบโกงเวลกูอีก ก็ก็ไม่แปลกกูไม่ยอมอัปเกรดตัวละครเนาะ เออ อัปเกรดมันก็ต้องใช้ชิ้นส่วนการ์ดด้วย ถ้าสมมุติจะอัปเกรดจนแบบเปลี่ยนขั้น ไม่เป็นไรครับทุกคน นี่คือผมเพิ่งเล่นครั้งแรก เออ ตาแรกแม่งเป็นงี้ตลอดเลยเหี้ย โดนเขายิงตาย ด่านเดิมด้วย คือกูกำลังจะกด Rampage เลยเมื่อกี้ เอ้ย กูอยากรู้อ่ะ คือแบบ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้กูเพิ่งสังเกตว่ามันเก็บกระสุนแล้วไม่ reload อ๋อ เพราะมันไอ้นี่ไง คำอธิบายมันบอกอยู่ว่าเป็นแบบว่า เอ่อ infinite ammo อะไรสักอย่าง จุ้ง นั่นแหละ วิ่งไปแล้ว บือตึ๊ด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 โอ้เชี่ยควบคุมยากชิบหายเลยเมื่อกี้ อืม อืมกูเจริญเลยกู เออ ตาย อืม โอเค เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปหาอัปเกรด ability แม่งแหละ เมื่อกี้ผมกด Rampage ครั้งแรกในชีวิตผมเลยเว้ยเอ้ยมันมันน่าตื่นเต้นอะทุกคนคือแต่ว่ากูแบบกูมันน่าตื่นเต้นมากเลย เออนะ ไม่รู้เหมือนกันมันแค่อะไรไม่รู้แต่มันน่าตื่นเต้นอ่ะโอเค อันนี้พอดีเลยนี่ผมต้องการอันนี้นะครับลด recoil ปืนเพราะผมผมก็ศึกษาตัวละครตัวนี้มันดีแล้วแหละว่าแม่งปืนแม่งเวลาปืนร้อนอ่ะคือมึงยิงสาดมั่วชิบหายเลยซึ่งผมต้องการความแม่นยำเว้ยอ่ะอันไหนที่ใส่ถาวรก็ใส่ไป อันนี้น่าใส่นะไอ้ Leg Heavy Pod เนี่ยแต่ว่าผมอยากได้ personal gear มากกว่า แต่ก็ลองดูก่อนแล้วกันเออไม่ไม่อัปเกรดเกียร์ด้วยนะ <laughs> เวลน้อยชิบหาย อันนี้ก็เอาไอ้เอ้ยเอาอันนี้ก่อนดิเออ อันนี้ก็เอาอันนี้ไป Tough Knuckle นี้เอา Echo Radar ไปก่อนแล้วกันเออเออเกียร์พวกนี้กูมีหมดเลยนี่หว่า แต่ขี้เกียจอัพผมจะเก็บน็อตไว้อัปเกรดไอ้ส้นตีน shotgun นะครับนะ ซึ่งแพงชิบหายเลยเออนะ นี่แหละคือเซตเกียร์ ARNIE กูเว้ยแต่ก็ขาดอันนี้อยู่ อืม นี่ผมแนะนำให้ใส่ตามนี้นะ ถ้าใครที่อยากเล่น ARNIE เทพๆมันโอเคเลยอะเออ แต่กูไม่อธิบายอะคือกูแนะนำให้ใส่แต่ไม่อธิบายว่าทำไมต้องใส่ เดี๋ยวกู เออ อันนี้น่าอัพ อัพเลย อืม ถูกถูกของถูกพี่ชอบ มานี่อัพให้หมด อัพให้หมดเลย Rampage อัพได้ไหม อัพได้ อัพไปเลยอ๋ออ้าว จบเลยกู มา กูใส่เกียร์ เติมแต่งเกียร์เข้าไป อัพไอไอ ability brute force ไปนิดนึง โอเค ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง แต่ผมมีความรู้สึกว่าเมื่อกี้ตอนผมกดพุ่งไปอ่ะ คือแบบมันมันแลบังคับยากว่ะ มันเหมือนเหมือนตัวละครมันเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันไม่ตรงหน้าจอหรือไงไม่รู้อ่ะเออเดี๋ยวผมต้องลองดู เห็นฝรั่งหลายคนที่เขารีวิวเขาบอกว่ามันตัว Ramsay เนี่ย ถ้าถ้าเล่นไม่เป็นคืออ่อนดอยใช่ไหมเออ คือมันเป็นตัวละครที่ต้องพึ่งทักษะอยู่ โอเค เดี๋ยวกูจะลองดู มา โอเคนี่เออใส่เกียร์แล้วแบบดูดูดูดีขึ้นเยอะเลย ดูดีขึ้นเยอะอ่า Rampage กูมีสองอัน เฮ้ย เกียร์ตูมชิบหายแล้วกู กู อือหือไอตัวใหม่แม่งกวนส้นตีนอ่ะมันเกลียดแม่งอ่ะไอหาเนี่ย ชื่อมันอ่านว่าอะไรวะ เดี๋ยวไอตัวใหม่อ่ะ ตัวใหม่ชื่อวิชื่อวี่เหรอไอเหี้ยมึงกูโอ้โหกูพูดทีเหมือนด่าตัวเองเลย เออ โอ้ตัวใหม่ ตัวใหม่เนี่ยเป็นตัวโค่นล้มแชมป์เว้ยทุกคน ปกติเมื่อก่อนผมจะบอกว่า ARNIE เป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่แล้วเว้ยไอเฮียวีแม่งกลายเป็นตัวเก่งตัวใหม่เว้ยเออคือมันมันมันอย่าเรียกว่าเก่งเลย มันเรียกว่าโกงเกินไปดีกว่ากูว่า patch หน้าแม่งโดน nerf แน่ไอเฮียเอาดาบปาดคนอื่นเขาไปทั่ว ปืนแม่งก็โกงด้วยอารมณ์แบบซาโตชิที่สามารถพุ่งได้อะเออ แทนที่จะตั้งโล่อ่านะ ไอสัตว์มึงอีกแล้วอ๋อ เฮ้ย ทั้งคลิปนี่กูยังไม่ได้พุ่งชนใครเลยนะ ไอ้สัตว์เอ้ยเนี่ยไอ้เฮียวี่แม่งโกงอ่ะโอ้ กูกูเกลียดแม่งชิบหายเลย เออ ไหนลองกดปุ่มมันนี้ดิ ปุ่มเป็นแบบมันมีมันมีเสียงไอพ่นออกมาด้วยเออ ชอบอ่ะ เฮ้ยตัวมันกูอยากเล่นมานานมาก พอได้จับจริงแล้วมันแบบ รู้สึกยังไงไม่รู้อะมันตื่นเต้นอ่ะมันเหมือนทำอะไรไม่ถูกอ่ะเหมือนกูเล่นไปแบบเหมือน เหมือนไม่ได้หวังอะไรอ่ะแค่อยากจะเล่นเฉยๆอ่ะเออคือไม่ได้หวังเรื่องชัยชนะอะไรเลยตอนเนี้ย อืม เออนะเดี๋ยว กูไม่เอาแล้วกันหีบเขียว กูเป็นพวกโลภมากไอ้เหี้ยกูจะเอาหีบฟ้ามันนี่ดีเขียวอ้วนโอ้ใครยิงกูมันนี่แลมเพจเลยโอ้ ไอ้กากรีวายเอ้าเชี่ยโอ้โห นี่ไงเออมันบังคับยากว่ะเอาจริงบังคับยากมันเลี้ยวยากแล้วแม่งอ้วนเนี่ยติดนู่นติดนี่ด้วยไอ้ตัว Ramsay เนี่ยเวลาพุ่งโอ้ นี่เอาหา secret หน่อยดิอ่ะ โอ้ อืมอู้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  <laughs> เออมันเป็น secret ไว้ทุกคนถ้าเกิดว่าเรากดเอ่อปัดไอ้กดเลือกดูหน้าจอแบบซ้ายขวารัวๆมันจะทำให้มีไอ้สิ่งนี้โผล่ขึ้นมาเว้ยเผื่อใครไม่รู้นะแต่รู้ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดี <laughs> เออนะอาจจะต้องรอปลดล็อก personal gear สักอันนะครับนะ เห็นหลายคนเขาใส่ personal gear ครบหกชิ้นใช่ไหมสำหรับตัว Ramsay ซึ่งสำหรับผมผมจะไม่ใส่อย่างนั้นนะเออผมมีเซตในใจของผมอยู่แล้วก็คือเซต เน้นสายยิงแม่นนั่นเองเออผมอยากให้ Ramsay ผมยิงยิงแม่นมากูพุ่งเลยแล้วกันถ้างั้นตึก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 ตูมอ้าวพุ่งไม่ตายเออดีเหมือนกัน อ้าวนี่ไงเออลูกพี่กูมานั่นแหละเออทำไมลูกพี่กูมันเลือดน้อยจังวะสงสัยเพิ่งปลดล็อกเหมือนกันแน่เลย กูยังกูยังขวิดใครไม่ได้เลยเดี๋ยวก่อนนะมันอัปเกรดได้ใช่ไหมถ้าเป็น mythic อยู่ไม่ต้องใช้การ์ด เออนี่ไงกูก็อัปเกรดดิหมดปึ๊บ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 อืมอัปเกรดไปรัวๆกดรัวๆอืมเอาไว้เครื่องค้างมาเลยกดอีกอ่า การ์ดสองร้อยใบ โอเค อืมมา กูไปอัพขั้นกูมาละไม่ใช่ขั้นนี่อัพแค่เลเวลปกติเฉยๆกูว่าแล้วกูลืมอะไรบางอย่างกูลืมอัพเลเวลนี่เอง แต่ไม่รู้นะบางทีกูอาจจะยังกากอยู่ก็ได้ เออ skill กูมันอะไรต่างๆมันยังเลเวลน้อยอยู่เลยแบบโอ้โหออนดอยโคตรเด็กน้อยอะตอนเนี้ย Ramsay กูอะอืม เป็นยังเป็นวัวน้อยอยู่เออยังเป็นวัวน้อยอยู่ยัง ยังไม่ใช่วัวใหญ่นะครับนะอืมยังไม่โตนั่นเอง กูใช้คำซะแบบ เออ โอ้ เจ็บเกราะ เออ ยังยังเป็นวัวน้อยอยู่ ไหนลองพุ่งดิ มันเฮ้ยมันมันสนุกว่ะสนุกกับการพุ่งแม่งเนี่ยแหละ วันนี้เฮียววัน ตุ้มติด stun กูเรียบร้อยเอาไงเอาไงเอาไงอือหืออือหือโอ้โหปืนร้อนเป็นงี้นี่เองเฮ้ยมันเผามันเผาตัวเองด้วยมากดสเปรย์ อืม อุ้ยมันทำไมมันสเปรย์นานจังวะอุ้ย เฮียแล้วไงกูอ๋อดีนะมันไม่เห็นเม็ดโปรมา ช่วยกูฮิวดิเออเก่งมากลูก โหยากูยังกากอยู่เลยอ่ะ อืม เออว่ะ เฮ้ยได้ได้คุยคนสมใจกูแล้วเมื่อกี้ ชอบชอบติดใจว่ะเออติดใจ เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จคืนนี้กูเล่นต่อยาวๆเลย ไม่ดิพรุ่งนี้ต้องไปรับเอ่อผลสอบอีกเออนอนนอนดึกไม่ได้ ปกติก็นอนดึกไม่ได้อยู่แล้ว บึ้มชนเข้าไป แล้วก็ยิงต่อ โอเค มา กดสเปรย์ไว้ก่อน เออเฮ้ยสนุกว่ะเฮ้ยได้ชนคนแล้วมันสนุกว่ะ skill รีบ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  cooldown เร็วๆลูก มันมาได้เหี้ยกด เออ ตึกตึกตึกตูม เออ มากูเล็งเลย โอ้โอชิบหายแล้วเน็ตกากอ้าวเรียบร้อย ตายเพราะเน็ตกาก เออ ดี ดีจริงๆอ้าวโอ้โหเอาแม่งหลุดออกมาให้กูเลย เออ ดีเหมือนกัน อืม ได้กี่ kill สอง kill เอ้ย แค่นี้กูภูมิใจแล้ว ได้เล่น Ramsay ได้สอง kill กูภูมิใจแล้ว ชนได้สองครั้งสามครั้งกูก็ภูมิใจแล้ว อืม อ่ายอดเยี่ยม ได้การ Ramsay อีก <laughs> โอเค เดี๋ยวที่เหลือกูค่อยค่อยกลับไปอะไรทบทวนกับไอ้หานี่แล้วกันนะ อืม โอเคก็หายไปเกือบสองเดือน ก็กลับมาทำคลิปให้หายคิดคิดถึงกันแล้วนะครับนะ ส่วนไอ้ Granny Chapter ทูในคลิปหน้าเนี่ย ไม่รู้ว่าจะทำตอนไหนเหมือนกันนะ อืม แต่คงอาจจะภายในเดือนนี้แหละ เพราะถ้าไม่ใช่เดือนนี้มันก็จะรอนานไปนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมแล้วก็กดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมด้วยครับนะ เออ กูพูดกูพูดที่อะไรวะเมื่อกี้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีผมบ๊ายบาย แม่ง กลับมาทำคลิปนี่มันรู้สึกยังไงไม่รู้นะ แถมต้องมาเล่น Ramsay ทุกอย่างมันดูตื่นเต้นไปหมดเลย จริงๆเฮียวัวน้อย น้อยก็เฮียแล้วดูตัวแม่งตัวอย่างกับควาย เหมือนควายจริงๆเลยเฮีย